อื้อหือเข้าหัวกูเลย อืม อืม ปาระเบิด เอ้าโดนเพื่อนตัวเอง โอเคเพื่อนไป กูยิงมั่วเลยยิงเพื่อนตัวเองด้วยโอเคควันลงก็ไปเลยครับรอที่อะไรล่ะ สมรภูมิเผาด้วยเลย ระเบิดเคลียร์ระเบิดเคลียร์ทางให้ <laughs> ระเบิดเคลียร์ทาง เออกูโดนสไนหลังน่าจะไม่มี
Проходит на желтый дом.
อยู่นี่เลยเห็นแวบๆเห็นแวบๆ นั่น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  นี่มาแล้วนี่มาแล้วมันนี่ โดนโดนโดนนัดหนึ่ง โดนไหมโดนไหม โอเคน่าจะตายน่าจะตาย กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว ตายไหม เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว ตายตายตายดังเป้งเลยเมื่อกี้นี่สงสัยจะเข้าหัว นั่นเลยนั่นเลย มันอยู่ข้างบนนั่นมันอยู่ข้างบนนั่นโอ้ยตายแล้วเพื่อนกูไปแล้ว เพื่อนกูไปซะแล้ว เหี้ยรถถังรถถังรถถังใครวะ เออ เจอแล้ว ตายแล้วตายแล้วโอเค อุ้ยข้างหลังเยอะเลย น่าจะให้มันวิ่งมานี่ก่อนเนาะค่อยๆยิง อุ้ยไม่เลย เพื่อน
Фото, прикройте, пожалуйста, танк, нас сзади пытаются засочелить, сейчас к вам подъедет.
อุ้ยแม่ง <laughs> เคาะดิเคาะดิ เคาะเคาะเคาะ แม่งเอ้ย <laughs> ยิง รถถังไม่ยิงเพื่อนตัวเองด้วย โอเค กูโดนระเบิดอีกแล้ว ไอ้ฟัก
后面人家还有渗透，我靠！
พูด เคเคเค
只会走路烧馒头走路。
เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหมใช่ไหม ตีตายแล้วเฮียกูเห็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่กูก็ใส่เลยแล้ว
布置。
มัน
去看超步兵标、指挥标呢，就差不多了，我等会上。
路啊，你看一下。
อุ้ย
呃，你让队员去拆。信息不够打，正面那边才打，纵深有点
有坦克信息吗？现在？
没有，不算是。
有坦克信息吗？
<laughs> ตัวกูดำไปแล้ว เงียบไว้เงียบไว้เผื่อมันวิ่งมา โอ้ย
他的 P 幺两个
โอ้ยแม่งเอ้ยมีแต่คนดัก
基本都是。
运河渡口 F 队的 O P 标那个步兵标那是扔空投了。
อู้
去一下，把那个位置起出来，我到一点加。
อุ้ย เจอแล้วเจอแล้ว อุ้ย
我现在不是说回防的问题，你们要打进攻就打过去。
然后队长，你附近有个老六啊，小心点。
老六干掉，老六干掉。
对，老六。
侦察机好了，我得给侦察看一下。
然后对坦克标对面七六，精确，应该在往废墟赶。
อ้ายโดนระเบิด มันมีคนขึ้นมามันมีคนขึ้นมา
就你眼前，想对谁说的？我看我步兵标，看我勾队步兵标。
L 对坦克标六。
他走了，没有了。
我闪速呢？我他妈抓队
อืมไงตายคู่
那蛮多。
啊，被炸掉了！你们就看你们自己私人兵能不能起啊？来一堆一堆一堆这，然后现在渡运河渡口一点信息就没有了。
อุ้ยว่าเสียงตีนใครสัตว์
你们现在靠。